ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของครูสอนจริยศึกษาจากจังหวัดนครราชสีมาอีกเช่นเคย ครูถามว่า อยากทราบประโยชน์ของการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น คือการทำวัดเนี่ยว่ากันตามประวัติศาสตร์จริงๆนะ คือมายังมองว่าคงได้แนวคิดมาจากคริสต์ นะมีการสวดมนต์สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าของเขานะ ก็เราสมัยก่อนสมัยพุทธกาลนี่จริงๆมีการนำพระพุทธวจนะมาสาธยาย เช่นพระสูตรต่างๆที่พระเจ้าทรงเทศน์แล้วก็นำมาสาธยายไว้จำทรงไว้ก็แบ่งเป็นกลุ่มๆช่วยกันดูแลช่วยกันรับผิดชอบ ต่อมาก็แบ่งเป็นพวกนิกาย ก็รับผิดชอบเป็นกลุ่มๆเป็นนิกายไปนะอย่างเช่นมวลวัดนี้รับผิดชอบท่อง จีกนิกายไว้หลายๆวัดนะแล้วก็นานๆถ้าก็มาทบทวนกันอีกเที่ยวหนึ่งเพื่อไม่ให้กันการแตกเพี้ยนออกไป ในการต่อมาก็มีการแต่ง พวกคาถาสุภาษิตทั้งหลายในตอนหลังเราเห็นได้ว่า มีลักษณะยกย่องสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นค่อนข้างพิเศษ มากๆ ท่านนั้นก็นำมาสาธยายในแนวของการจำ เพราะแนวธรรมเช้าธรรมเย็นเนี่ย คือเมื่อก่อนคงมีแต่ไม่ได้สวดในลักษณะนี้คงมีในรูปของการนำมาสวดสาธยายคือทบทวนความจำนะจนถึงมีพระพุทธภาษิตที่บอกว่าอาสัชชามาลามันตามนที่มีการไม่ท่องบนเป็นมนทินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็จำเป็นจะต้องนำมาท่องมาทบทวนเอาไว้ แต่ทีนี้พอถึงคราวทำวัดมันก็คงอาศัยนัยยะเดิม นะติมบทสวดอะไรก็เพิ่มเติมขึ้นและจะเน้นไปในแนวของ อานุภาพ ยกย่องสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย แล้วก็ตื่นเต้นชื่นชมกับคุณานุภาพของพระรัตนตรัยแสดงถึงพลังศรัทธาของตนที่มีอยู่ต่อพระรัตนตรัย แล้วก็มีการอธิบายธรรมะ โดยเฉพาะธรรมะเช้านะฮะท่านจะเห็นว่าตั้งแต่อิทัตถาคโตโลเกปโนไปเนี่ยมันจะมีการอธิบายธรรมะ แต่ธรรมะเย็นเนี่ยเราค่อนข้างเห็นชัดนะฮะจะมีลักษณะมอบกายถวายชีวิตแบบ ศาสนาคริสต์ บุทธัสสะหัสมิดาโสวะบุตโธเมสามิกิสโรข้าพเจ้าเป็นทาสของ พระพุทธเจ้าพระเจ้าเป็นนายของข้าพเจ้า ที่จริงทาสในที่นี้คือผู้รับใช้ คือแนวความคิดมันคล้ายๆคริสต์นะเพราะจริงๆเราเราไม่ได้ถือผู้รับใช้พระพุทธเจ้า เราเป็นศาสนิกเท่านั้นเอง สมัยพุทธกาลเราเรียกว่าสาวกผู้ฟังคำสั่งสอนของพระองค์เท่านั้นเอง แต่พระองค์พระองค์ก็ไม่ต้องการให้ใครอะไรไปสรรเสริญรุ่นรุ่นไหวๆเสียเวลา ไม่ต้องการมาห้อมล้อมอกเอาใจ ไปไปจอไปแจอะไรกับพระองค์ แต่ต้องการให้คนทุกคนในศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมะ แต่แน่นอนว่าการรักษาพระศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธวจนะเนี่ยเราจำเป็นจะต้องช่วยกันท่องรักษาไว้ ตอนนี้เราเป็นการศึกษาในแนว ท่านใช้คำบาลีว่าพันธาคาริกะปริยัติ คือการศึกษาธรรมะเหมือนกับ รัฐบริคลัง กระทรวงการคลังเนี่ยจะดูแลรักษาทรัพย์สินของแผ่นดินไว้ นะเพื่ออะไรเพื่อใช้สอยให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน ท่านไม่ได้เอาไปนะ ท่านก็มีส่วนบริโภคร่วมกันกับคนอื่นมีใช้สอยร่วมกันกับคนอื่น แต่ถามว่าได้ประโยชน์อะไร เราจะพบว่าจริงๆมันได้ประโยชน์แยะนะ มันแนวของทัศนานตริยะคือการเห็นได้ยอดเยี่ยมเราเข้าไปในโบสถ์โบสถ์พระปฏิมามันเงียบมันสงบมันเย็น แล้วในขณะที่เราสวดเนี่ยเราเรียกสำรวม แต่เราจะสังเกตว่า ความสำรวมระวังในชื่อว่าศีล ศีลสมัยพุทธกาลถ้าเราดูแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ สมาทานอะไรนะ อย่างเช่นเช่นดูง่ายๆว่าตอนพระยัสสะ ออกไปจากบ้านเพราะรำคาญในห้องมันมีแต่ศพเต็มไปหมดคือศพท่านดูผู้หญิงสาวๆของท่านเป็นศพไปหมดแล้ว ท่านเดินบ่นไปว่าที่นี้วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอวุ่นวายหนอขัดข้องหนอเดินบ่นไปพระเจ้าก็รับสั่งเรียกยัสสะ ที่นี่ไม่วุ่นวายนะที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่นี้เธอนั่งลงเธอเราจะแสดงธรรมแก่เธอ ท่านก็เข้าไปถึงนั่ง ไม่ได้สมาทานศีลแต่การนั่งนี่คือการสำรวมตั้งใจฟังเพราะฉะนั้นกายเราก็สุจริตวาจาเราก็สุจริตเราไม่พูดอะไรใจก็น้อมนึก ถึง ธรรมะพิจารณาธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดง มันก็กลายเป็นกายสุจริตวาจาสุจริตใจก็สุจริตตามไป สวดมนต์เองเนี่ยมีลักษณะอย่างนั้น ในขณะนั้นกายเราก็สุจริตวาจาเราก็สุจริตใจเราก็สุจริตทำให้เกิดความสงบเกิดพลัง และถ้าให้ดีนะ ตอนนี้สวดกันหลายคนแล้วเราท่องได้ สวดให้เสียงเข้าหูใจกำหนดอยู่ที่องค์ธรรมและไม่ต้องแปลนะฮะคือแปลมันอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เขาต้องการใจสงบคือใช้เสียงเนี่ยเป็นหลัก มันจะไปอยู่เหมือนกับโลกอีกโลกหนึ่งเหมือนกับสู่แดนสุนทยามมันสงบมันเย็นมันเวิ้งว่างมันห่างไกลนะ มันเกิดปีติปราโมทย์ขึ้นมาแล้วน่าสนุกนะ แต่ต้องสวดนานหน่อยแล้วก็ควรหลับตา ตาเราก็สวดผสมกลมกลืนไปในความคิดน้อยมันเป็นอัตโนมัติไปเลย มันเกิดสมาธิเพราะงั้นตรงนั้นเราจะเห็นว่ามีศีลสมาธินี่เป็นหลัก พอเรารู้เราเข้าใจใจความเราก็คิดมันก็กลายเป็นปัญญาเป็นการเจริญศีลสมาธิปัญญา แล้วถ้าดึงจิตให้สงบอยู่ได้นานๆนะบาปอกุศลมันก็ลดลงไปในแนวโบราณนี่เล่นถึง คนก่อนจะตายเนี่ยเขาจะนิมนต์พระไปสวด อิติปิโสเนี่ยเขาเรียกพระปิติ พอดูสวดอะไรไปเยอะนะแล้วก็เห็นท่าว่าไปไม่รอดแน่แล้วก็สวดอิติปิโสเพราะเขาคล่องชาวบ้านก็คล่องอิติปิโส ใจก็จะกำหนดตาม จะกำหนดตามแม้แต่บางทีเนี่ยเข้าโคม่าแล้วนะถ้าคนหนักแน่นอยู่ในตรงนี้มันใจมันขึ้นนะ กำหนดตั้งสติหรือใจมันก็ผ่องแผ้ว พอผ่องแผ้วก็บังเกิดในสุคติ แนวตรงนี้เป็นแนวที่รักษาคุณภาพจิต นะเราจะเห็นว่าบางทีก็ใช้จิตเพ่งดู ตาดูแต่จิตกำหนดระลึกอยู่ นะฟังธรรมเผลอถูกงูกัดตาย อ้าวบังเกิดในสุคติ ที่ท่านเล่าถึงค้างคาวกลุ่มหนึ่งฝูงหนึ่งนะ ในสมัยพุทธกาล มันห้อยหัวอยู่ในถ้ำแบบค้างคาวพระไปสวดสาธยายอภิธรรม มันเคลิ้มมันดื่มด่ำมันซึ้งมันเสียงเนี่ยก็ไม่รู้อะไรหรอก ไม่รู้เสียงธรรมะ เคลิ้มจนเท้ามันหลุด ที่เกาะผนังถ้ำเนี่ยมันหลุดแล้วก็ตกลงมาตายมัน แต่ตายได้จิตที่ผ่องแผ้ว บังเกิดเป็นเทพบุตรท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนานผ่านภพชาติมาจนมาถึงสมัยพุทธกาล บังเกิดเป็นบุตรของชาวประมง และในการต่อมาได้ฟังธรรมะอภิธรรมจากพระสารีบุตรบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ ค้างคาวนะฮะพัฒนามานานนานพอสมควรเกิดพุทธกัปหนึ่ง แต่ในสุดแกก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้เพราะ เชื้อเดิมเนี่ยเชื้อที่มันเกิดซาบซึ้งดื่มด่ำในคำสวดอภิธรรมที่ท่านได้ยินในถ้ำ และทำให้ท่าน เกิดปีติปราโมทย์ ไปกับบทสวดเป็นกับเสียงสวดตรงนั้นใจก็สงบเป็นสมาธิตั้งมั่นเป็นสมาธิ เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย คือเป็นการเจริญศีลสมาธิปัญญาระดับหนึ่ง เป็นบุญเป็นกุศลเป็นการเสริมสร้างคุณภาพจิตของคน แล้วที่จริงมันค่อนๆออกมาทางขลังๆนิดๆอย่างเงี้ยนะ สวดมนต์บ่อยๆเนี่ยสวดอยู่สม่ำเสมอมัน มันจะป้องกันภัยอันตรายบางระดับไปได้ด้วย แต่ต้องทำจริงๆนะ ก็ต่อไปถามว่าทำไมต้องสวดเป็นภาษาบาลีและออกเสียงสวดในใจได้หรือไม่ ได้สงต่างกันหรือไม่สวดมนต์ไม่ได้จุดธูปเทียน มาจุดธูปเทียนถึงจุดธูปเทียน ได้ผลต่างกัน หรือไม่นะฮะกับจุดธูปเทียนได้ผลต่างกันหรือไม่ คือสรุปว่าก็มีอยู่ สามสี่ ประเด็นประเด็นแรกคือทำไมต้องสวดเป็นภาษาบาลีที่จริงทุกศาสนานะ เขาต้องรักษาตัวอักษรเดิมไว้ เสียงเดิมอักษรเดิมมันต้องรักษาไว้ถ้าไม่งั้นต่างคนต่างแปลแล้วมั่วหมดศาสนานี่จะนำมาไม่ได้เลย นะถึงจุดหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างก็อวดดีแปลกันจนเละหมดนะไม่รู้พระเจ้าสอนจริงๆสอนยังไงพระเยซูสอนจริงๆสอนยังไง ท่านนบีมูฮัมหมัดนี่สอนจริงๆสอนยังไงเพราะงั้นเราจะเห็นว่าคัมภีร์อัลกุรอานก็คือใช้ภาษาเดิม คัมภีร์ ไบเบิล นะ ที่เขาแปลก็แปลนะแต่ว่าตัวเดิมก็ยังอยู่ คัมภีร์คารันติหิบ คัมภีร์อะไรต่ออะไรต่างๆในศาสนานั้นเขารักษาคัมภีร์เดิมเท่านั้น เพื่อทรงเนื้อหาเอาไว้ เพราะอย่าลืมว่าภาษาหนึ่งมันถ่ายทอดกับภาษาหนึ่งมันที่ถ่ายทอดไม่ได้ ความมันไม่ให้ คุณพูดอย่างนั้นความมันไม่หมด นะเช่นคำว่าอนัตตาเนี่ยเราจะแปลไม่ใช่ตัวจะตนมันไม่ได้หรอกมันต้องอธิบายแล้ว นะทีนี้ได้ใช้ภาษาอังกฤษไปอธิบายเลยไปกันใหญ่เลย ดังนั้นนักวิชาการเนี่ยเขาจะไม่ใช้ก็ทับเลย ทับว่าอนัตตา แล้วเสร็จแล้วจะอธิบาย นะแต่ว่าเนื้อหาในคงความเป็นอนัตตาเอาไว้ ถ้าใครก็เกิดสงสัยอะไรก็ไปถามคำว่าอนัตตาเนี่ยหมายความว่ายังไงคือแทนที่จะยกตัวภาษาบาลีออกไม่ใช่ภาษาอังกฤษมาถามเนี่ย ก็จะยกตัวบาลีเนี่ยเข้ามาถาม เพราะในเนื้อหาเนี่ยมันมันกี่พันปีมันก็รักษาไปได้ เพราะว่ามันมีกระบวนการการเรียนรู้การศึกษาหลักภาษาบาลี นะปัจจุบันเราก็เรียนนะนะแล้วในส่วนต่างๆในโลกก็เรียน นะบางประเทศเขาพูดได้แต่ทำไปนะเช่นพม่าลังกาเนี่ยเขาใช้พูดได้ครับ ทีนี้ถามว่าออกเสียงและสวดในใจถ้าออกเสียงเนี่ยมันดีกว่า หมายความยังไงหมายความว่าปากเราก็เปล่งวจีสุจริตหูก็ได้ยินเสียงของตัวเองใจก็กำหนดตัวเสียง นะบทสวดและกำหนดที่เสียงได้ยินมันเกิดพลังสมาธิได้ง่ายกว่า แต่สวดภายในใจบางทีมันก็สวดไปได้หน่อยเดียวขี้เกียจแล้วเหนื่อย นะอาจจะเลิกถึงเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าบางครั้งบางคราวเป็นระยะสั้นๆเราไม่พร้อมที่จะสวดนานๆจะสวดมนต์ก่อนนอนอะไรต่ออะไรเนี่ยที่จริงจะว่าภายในใจหรือจะสวดออกเสียงก็ไม่ว่ากันทีนี้ส่วนธูปเทียนเนี่ยนะฮะ ธูปเทียนว่ากันตามความเป็นจริงที่เราสังเกตจาก หลักภาษาบาลีเนี่ย มันสมัยพุทธกาลเขาใช้ดอกไม้เนี่ย ใช้ดอกไม้ในการบูชาพระ ดันดะทีปะทูปะปุพพาดิสักการเรที่เราใช้เนี่ยมันเป็นภาษาใหม่ ธูปเทียนเนี่ยธูปเป็นยิ่งใหม่เลยนะ ไอ้เทียนนี่คือประทีปนะประทีปคือจุดไฟ จุดไฟแต่เทียนเนี่ยยิ่งยิ่งเอ่อธูปเนี่ยจึงจะยิ่งใหม่กว่านั้น เรียกดันดะ จุดหรือไม่จุดมันก็ไม่ค่อยแปลกอะไร นะบางทีในปัจจุบันเนี่ยห้องมันเป็นห้องแอร์ ถึงจุดไฟควันมันก็เก็บอยู่ในนั้นมันก็เกิดอากาศที่ไม่ดีขึ้นมา ก็ไม่จำเป็นจะต้องจุด จุดเทียนเฉยๆหรือไม่จุดทั้งธูปทั้งเทียนก็ได้นะฮะไม่แปลกอะไรหรอก อันนั้นมันเป็นเรื่องพิธีกรรมเฉยๆ แล้วมายังนึกว่ามันเป็น เรื่องลึกๆที่เราบูชาไฟ มนุษย์ก็มีการบูชาไฟมาตั้งแต่โบราณนับถือพระอัคนีนะฮะพระสุริยเทพมาตั้งแต่โบราณ พวกเหล่านี้ที่จริงนี่คนโบราณเขานับถือในฐานะที่เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอัคคิ อัคคิคือไฟเนี่ยข้างข้างบนฟ้าเนี่ยเขาเรียกวิชุคือสายฟ้าข้างบนนี่คือสุริยเทพ คือพระอาทิตย์เนี่ยนะ ก็หมายความว่า เป็นอิทธิพลของการบูชาไฟนะเทพเจ้าคือไฟ แล้วก็นำมาใช้ เพราะฉะนั้นที่จริงไม่ค่อยประเด็นอะไรเท่าไหร่หรอก แต่บางครั้งบางคราวไปไหว้พระแล้วก็จุดธูปเทียนเผลอลืมชิงลืมดับเอาไว้เกิดไฟไหม้ก็มี จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้ามีมันก็กลายเป็นอะไรล่ะเป็นเครื่องบูชาขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง เป็นวัตถุเป็นวัตถุเครื่องบูชาขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ถามว่า อานิสงส์ไม่ต่างกันอานิสงส์นี่มันจะไม่เกี่ยวกับตรงนั้นแน่นะ มันเกี่ยวกับความสงบภายในจิต ความคุณในเจ้าภาพจิตของเรามีความสงบขึ้นมีความสว่างขึ้น นะไม่คิดไม่นึกไปในทางที่เป็นบาปเป็นอกุศล มากนัก คือบางจังหวะบางช่วงนี่ไม่นึกเลยอันนี้ คือเป็นเกณฑ์กำหนดความเป็นบุญเป็นอานิสงส์อะไรต่างๆไอ้หลับตาไม่หลับตาจุดเทียนไม่จุดเทียนเนี่ยอย่างที่บอกนะ ว่าถ้าเราจะจะจุดขึ้นมานะจะจุดขึ้นมาก็ถือว่ามันมันเพิ่มมันเพิ่มวัตถุทานในการบูชาขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเท่านั้น ต้องฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี